เพลงหนังไง วิลสมิธอ่านผิด
อันนี้มันแควกแควกสแควก ฆาตกรเอายังไงคิดหนักเลยไม่มีคนจุติซะหน่อยบ้าป่ะ
กำลังคิดอยู่ เออคุณจะเอาโมลี่ไปดีไหมเนาะ หรือเอาโนวัน
เอามาก็ไม่คุ้ม
หรือจะเอาโนวันดี โนวันดีกว่า ว่าแล้วโนวันมาเลยแล้วกัน นะว่าแล้วเอาโนวันมาเลยแล้วกัน ไม่เอาโมลี่แล้ว
น่าจะเกี่ยว
โอ้ยโรงเรียนอนุบาลอีกแล้วว่า
ไออันนี้ของแพตตี้
เอาดิเพื่อนโย โย
เฮ้ยตัวอะไรวะ อ๋อไอ้เหี้ยคนนี่แหละ เนิร์ดอีกแล้ว
นี่ไง เนิร์ดอีกแล้วมา อ๋อที่เดิมมาคิดหนักเพราะว่าไอ้เหี้ยสองตัวนี้อีกแล้ว <laughs>
ตอนนี้มึงต้องไว้ชีวิตแล้วมึงเชื่อกูดิ มึงฆ่านี่มึงก็ยังไงอยู่อ่ะ
เออมันในบ้านไม่มีคนหรอกไป ใครถอดโทเทมเล่นวะ
อันถอนอยู่
นี่ไง
อีกฝั่งหนึ่งมีเครื่องปั่นได้คนเดียว อย่าไปดูบ้านเล็กดีกว่า
มันมาแล้ว
โอ้ยบ้านใหญ่วีว่ะ
ไม่มาเหรอ คุณเปิดเครื่องรอแล้วนะ
บอกแล้วใช่ไหมเนี่ยโหสัตว์
ไปปั่นต่อ มันแค่มาเช็คเครื่อง
ไม่เครื่องกับอาร์มนี่แหละมาเลย กูเข้าโรงเรียนแล้ว ผมจะไปเรียนแล้วครับอย่าไล่ผมเลย
คุณครูเชิญแล้ว ฝ่ายปกครองมา <laughs> ฝ่ายปกครอง
ดูมึงได้ทั้งวันอะถ้ามึงจะบิ้งอย่างเงี้ยนะ มึงมันบิ้งเด็กใหม่ อ้าวมึงวนรอบตู้เลย เอื้อ
โอ้ย
กูไม่ดูถูกแล้ว
มีโทเทมอีกแล้ว
กูไปแล้ว บ้าเปล่า มึงไม่ได้เอาที่ชาร์จเร็วมา
กูช่วยนะ ถอนโทเทมก่อน เจอโทเทมไม่ได้แล้วตอนนี้ต้องถอนหมดไอ้เหี้ย เดี๋ยวโมลี่มา
หลุดแล้ว
อยู่นี่เว้ย เฮ้ย ยู ยู วู้ฮู้ เฮ้ยพระเจ้า หากูอยู่เหรอกูวิ่งแพ้เลยเอามา กูวิ่งเพ่พลาดเลยมา ยูฮูเอาเฮ้ยเอาพี่โดนได้ไงวะ ป้าบอ ไปแล้วโว้ย เครื่องติดสตาร์ทติดง่าย
ยังไม่ได้ปั่นเครื่องเลยแตะหน่อยเดียวโดนปั่นอีกแก
เออ
เป็นลมก็ได้สัตว์
ตัวแรกเลยนะที่ล้มเนี่ยเกมเนี้ย
น่าจะโดนเป้ายาวๆเลย เออดีมาก ยืนจูบหน้ากูเลยก็ได้
ต่อหน้าต่อตา <laughs> เนยบอกต่อหน้าต่อตาเลยนะมึง ไอ้อาร์มประตูหน้าโรงเรียนเปิดเว้ย
รู้แล้วรู้แล้ว
มันแค่แตะว่ะมันยังไม่เปิดนะ
เฮ้ยเด็กเกมนี้ออกไปนะแม่ง 2,000แน่นอนเลย
ออกเลยออกเลย มาแล้วเว้ย
ตรงถนนหรือโรงเรียนน่ะ
โรงเรียนนะโรงเรียน เลิกแล้วไปกลับ
เอา เอา เอา
อ๋อ ออกได้เหรอ เดี๋ยวบอกเอาดิเอาอะไรวะ
กำลังจะเดินไปประตูไงได้ยินเสียงปึ๊กกระโดดเลย ผมเลยงานนี้เนิร์ดหยาบ
เนิร์ด เนิร์ด เนิร์ดบอกรอบหน้ากูเอาจริงแล้วไอสัตว์
โอ้ยสายค้นหาอะไรแล้วเนี่ย
นั่นน่ะดิ